สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 207 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่ แบ่งปันยามเย็น EP 207 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาพี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่ 207 นะคะพี่หมายเลขที่ 1 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่พ่อเดิมเนื้อเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหมายเลขที่ 1 ค่ะ 300 บาทเก่าสวยค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าจานเก่าๆหลวงพ่อเดิม 300 บาทหมายเลขที่ 1 ค่ะ หมายเลขที่ 2 นะคะพี่จ๋า2เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม 2470 พร้อมการเลี่ยมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าเป็นเสมามาในเลี่ยมค่ะพี่รับไปพร้อมใช้นะคะพี่ หมายเลขที่ 2 300 บาทเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นค่ะ พ่อกลั่นฉลุ 300 บาทหมายเลข 3 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นค่ะ หมายเลขที่ 4 เป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ พระรอดนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมหมายเลข 4 ค่ะ เก่าๆมาพร้อมเลี่ยมด้านหลังเปิดโชว์เนื้อประมาณนี้ค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่ 4 ค่ะ หมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะพี่จ๋า เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะพี่เป็นเหรียญกะไหล่ทองนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระนอนค่ะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะพี่จ๋าหลังพระนอน300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข 5 เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่จ๋าขุนแผนวัดบ้านกลางมาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่300 บาทมาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะ หมายเลขที่ 6 นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข7เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมหมายเลข7 300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่8เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่จ๋า หมายเลข8เก่าสวยค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่น1ค่ะพี่จ๋าเป็นจอบใหญ่หมายเลขที่8ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ หมายเลข9เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเซ็งลีฮอนะคะพี่พ่อเกษมหมายเลขที่9ค่ะ เหรียญเซ็งลีฮอหลวงพ่อเกษม300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข10เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะพิมพ์ขาโต๊ะนะคะพี่จ๋าหมายเลข10ค่ะ แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าสุขใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่หมายเลขที่10เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ300 บาทค่ะ11เป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่จ๋าพระผงหลวงปู่บุญหลังจานค่ะ หลังมีรอยจานชัดนะคะพี่จ๋ารอยจานชัดสวยค่ะพี่หลวงปู่บุญหลังจานหมายเลข11ค่ะ แบ่งปัน300 บาทค่ะ12เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงคุกลักนะคะพี่พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเลี่ยมขอบค่ะมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่จ๋า300 บาทค่ะปิดตานะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ หมายเลข13นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลค่ะ หลวงพ่อพิบูลถือไม้เท้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญครึ่งองค์หลวงพ่อพิบูลค่ะ300 บาทหมายเลข13ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหลวงพ่อพิบูลค่ะ หมายเลข14เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่เป็นพิมพ์ชะลูดหมายเลข14ค่ะพี่จ๋า300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูด300 บาทค่ะ หมายเลข15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อพ่อเงินหมายเลข15ค่ะ รูปหล่อเก่าๆค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินหมายเลข15นะคะพี่300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ17เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่เม็ดไข่ปลาเรียงชัดสวยนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลข17 300 บาทค่ะ หมายเลข18ค่ะ เหรียญหลวงปู่ชอบนะคะพี่จ๋าปู่ชอบรุ่นพิเศษ2เขียนมาแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ชอบนะคะพี่จ๋า ตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าปู่ชอบรุ่นพิเศษ2หมายเลข18 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลข18 300 บาทค่ะ19เป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่ ชินราชอินโดจีนหมายเลข19 300 บาทเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานตอกโค้ดชัดๆเลยค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข19ค่ะ หมายเลข20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดวิหารค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงวัดวิหารรูปหล่อพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ พ่อแดงวัดวิหารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงวัดวิหารค่ะ หมายเลข20ค่ะพี่21เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข21นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ หมายเลข21 300 บาทค่ะ22เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข22เนื้อมันๆเลยค่ะพี่ หมายเลข22เนื้อมันเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋า 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลข22 300 บาทค่ะ หมายเลข23นะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักแดงๆดำๆค่ะ มีการปิดทองนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข23 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข23 300 บาทค่ะพี่24เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋า2517นะคะพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข25เป็นพระวัดพลับค่ะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์สมาธิเก่าสวยหมายเลข25ค่ะ26เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารลูค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าปี ไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหนนะคะพี่จ๋า พระอาจารย์ฟั่นหมายเลข26ค่ะพี่อาจารย์ฟั่นหลังเรียบนะคะพี่จ๋าองค์นี้ด้านหลังเรียบค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข26ค่ะ27เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ หมายเลข27ค่ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะ หมายเลข27 300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ28เป็นพระกิ่งเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าไม่ทราบที่ค่ะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทางไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์300 บาทนะคะพี่2องค์500 บาทค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข28ค่ะ29เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดหูเชื่อมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจาดหมายเลข29นะคะพี่จ๋าพ่อจาดหูเชื่อม300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจาด300 บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะพี่จ๋า ปู่แหวนสุจินโนนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังสภาพยังสวยค่ะพี่จ๋าปี2527 300 บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่แหวนหมายเลข30ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP 207 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า